สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC มาสรุปแนวทางตัวเลขไปนำกันครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่อเด้อครับพี่น้อง ครับ ตามต่อในวันที่ 25 ธันวาคม 66 ครับผม ครับ แนวทางตัวเลขที่ออกในวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ 22 ธันวาคม 66 ครับผม ครับ 354 43 ครับพี่น้องครับผม ครับ เลขธูปองค์พระพิฆเนศครับพี่น้อง เข้าสองรอบแล้วครับพี่น้องเนาะ อาทิตย์ก่อนก็จุดวันพฤหัส เข้า 816 ครับพี่น้อง เลขออกวันศุกร์ครับ งวดนี้ก็มาเชียร์กับนำเชียร์ก็จุดวันที่ 21 ครับผม หรือว่าวันพฤหัสครับ 4334 ครับพี่น้องเนาะ ครับ มาออกวันศุกร์คือเก่าครับผม วันที่ 22 ครับ ดีใจครับพี่น้อง FC เด้อครับผม ที่เกาะติดแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวย บ่ว่าสิเป็นเลขคำนวณ หรือว่าเลขธูปครับพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ เอาในคลิปนี้ครับผมจะมาสรุปแนวทางตัวเลข เพื่อเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่อครับผม ครับ อากาศหนาวครับพี่น้องครับผม เว้าบ่ค่อยออกปานใดครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขสรุปครับ ก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เกาะติดไว้เด้อครับพี่น้อง เกาะติดไว้ครับผม แนวทางตัวเลขครับ เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็เข้าใจอยู่ครับผม เลขก็มีเข้ามีหลุดครับพี่น้องครับผม ก็มาเชียร์กะเล่นนำหลายเซียนอยู่ครับผม ที่เพิ่นให้เข้างวดว่างหันครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นคนภูเขาหรือว่าพ่อแสวงครับผม เพิ่นก็มาแต่ตัวเด่นครับผม หรือว่าก็หลุดไปครับพี่น้องเนาะ บางสำนักมาเข้าเลขธูปครับผม เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ลาวพัฒนาเพื่อเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้อง 25 ธันวาคม 66 ครับ นี่คือเลขธูปองค์พระพิฆเนศครับพี่น้องเนาะ ไปได้เทิงลาวเทิงไทยเด้อครับผม ออกลาวแล้วครับผม จุดวันพฤหัสที่ 21 ครับผม ครับ 834 ตัดเล่นครับผม ได้ 3443 ครับ นี่แหละครับพี่น้อง วันพฤหัสหน้าพุ้นเด้อครับผม จะมาจุดอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าเลขไทยก็ ติดไว้นำแน่จักหน่อยเด้อครับผม เพราะว่าที่เบิ่งแล้ว8เพิ่นก็ไป8ของเลขชุดนี้ก็ไปเข้ากับเลขหลักร้อยแอดยืนครับพี่น้องเนาะครับผมเลยก็4นี่ก็เป็น เลขดังครับผม834ครับ หรือว่า84ครับพี่น้อง ครับ เก็บไว้นำครับพี่น้องเนาะเบิ่งหรือว่าหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้ครับผมเพื่อได้รางวัลใหญ่ ครับ ปู่578ครับพี่น้องเข้าตรงตรง54วิ่งลูด6กับ5เข้าที่5ครับ ครับ จับคู่54ปู่578กลับมาแล้วเด้อครับผมปู่578กลับมาแล้ว ครับ พ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะ วิ่งเด่น5รอง4กอดคอกันมาวิ่งลูด4กับ9เข้าที่4ทั้งบนทั้งล่างครับผมเลขออก54และ43ครับ หน่วยบนล่างเด่น9กับ4เข้าที่4เลขวินพอว่าให้ไล่เลี่ยงตั้งแต่2 9 3 4 5ครับผม เข้า3ตัวแล้วครับพี่น้องเลข เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเลขวินเพิ่น ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเนาะพอเสิร์ช ครับจับคู่บน3 4ครับผม จับคู่ล่าง5 4ครับพี่น้องเนาะออกกลับกันก็ถือว่าสุดยอดครับผมเลขของพ่อเสิร์ชในงวดนี้ครับพี่น้องครับดีใจครับพี่น้องซี่ครับผม ที่ ก็ติดพ่อเสิร์ชครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เลขพ่อเสิร์ชย่าเผลอครับผม พี่ประกายเขาวิ่งลูด3เด้อครับพี่น้องเลขลางเพิ่นเดินดีมาต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันกับ เข่าคือกันครับผมแต่ว่าจับคู่ว่าเขาแต่ว่าตัววิ่งลูดหรือว่าลัก10ลักหน่วยเพิ่นเดินดีเด้อครับพี่น้องเลขลางนี่ครับ วิ่งลูด3ครับ เลขล่างเดินดีครับผมพี่ประกาย ครับ เซียนกระทุ่มแบนเด่นไม่พลาดครับพี่น้องเนาะวิ่งบนล่าง ครับติด 4ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ คนภูเขาครับพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นหลุดเด้อครับผมงวดนี้ไปเขาเลขติดบนล่าง1 2 3ครับผม ไปเขาที่3ครับเลขติดบนล่าง ครับ งวดที่ผ่านมา ต้องขอโทษขออภัยครับผมบ่ได้ลง เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่ากับมี FC เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิป นำเชียร์พารวยก็ไปตอบอยู่ครับผม ได้1 2 3ด้วยครับพี่น้อง1 2 3ครับเข้าที่3ครับกระชนกับคนภูเขาอยู่ครับพี่น้องเนาะเลขติดบนล่าง พ่อแสวงไม่มาครับผมงวดนี้ครับผมเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะก็เป็นธรรมดาครับผมเลขมีเขาไม่หลุดครับอย่าเผลอเด้อครับผม แต่ว่าเลขที่ว่าเพิ่นว่า เลขเด่นมาทุกงวดนี่น่าสนใจเด้อครับพี่น้องเข้าที่5 54ครับพี่น้องเนาะ ครับ ชุดวิน2468ครับผม เข่าตะซีไม่มาครับผม เอา สำนักอื่นก็อย่าเผลออย่าผ่าเด้อครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้ หลุดไปในงวดนี้ครับกลับมาตามต่อให้พี่น้องจี้เช่นเคยครับผมครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมว่าจะเป็นพอบางพี่พอเจริญศิลป์แม่มาริฉัตรหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับผมก็ติดไว้เช่นเคยครับพี่น้อง ครับเลขธูปองค์พระพิฆเนศก็ สามารถ เล่นได้เรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับผม เล่นได้เรื่อยๆเพราะว่า นำเชียร์พารวยก็หรือว่าเก่ามาเชียร์นำเชียร์ก็จะจุด วันพฤหัสที่27พุ่นละครับพี่น้องบัดนี้ครับ27เพื่อไปออกวันที่28ครับผม แต่ว่าก็ติดไว้นำจักหน่อยครับพี่น้องว่าสิ83 84 81 31หรือว่า34ก็เคยออกซ้ำๆอยู่เด้อครับผมครับ เอานี่ก็เป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องข้อมูลมาสรุปให้พี่น้องที่ได้รับชมรับฟังกันครับถ้าเซียนใดเพิ่นมาก่อนก็จะมานำเสนอปล่อยต่องวดให้พี่น้อง FC เป็นลำดับต่อไปครับผมท้ายคลิปนี้ ครับ ก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับงวดต่อไปก็จะเป็น25 ธันวาคม 66สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ